อันนี้เป็นรถที่จอดอยู่ที่บริเวณหน้าร้านนวดสุขภาพปากทางเข้าหมู่บ้านเมืองเอกค่ะ
เบนซ์
ผู้เสียหายคือคนนี้แหละคุณเพิ่มสกุลเกตบำรุงนะคะ เป็นเบนซ์รุ่น E220 สีดำร่องรอยคือถูกกรีดกระจกทั้งบานอยู่ที่ฝั่งคนขับทรัพย์สินข้างในมีเงิน 38,000 โทรศัพท์อีก1เครื่องสมุดธนาคารอีก3เล่มที่อยู่ในกระเป๋าสะพายวางเอาไว้เนี่ยหายไปหมดเลยคุณเพิ่มสกุลบอกตัวเองกับภรรยามาร้านนวดนี่แหละเห็นเป็นวันหยุดมาจอดตอน 2 ทุ่มครึ่งใช้เวลานวด2ชั่วโมงนวดเสร็จก็กำลังจะกลับแล้วเนี่ยค่ะพอใช้กุญแจไขที่ประตูรถปรากฏมองไปที่บานประตูเฮ้ยทำไมมันโล่งๆเลยเห็นว่าบานกระจกเนี่ยนะคะมันถูกตัดเอาไว้วางไว้ข้างๆไปดูก็ทรัพย์สินในรถหายไปอย่างที่ว่าเนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้ก็ประสานให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบรอยนิ้วมือนะคะ
นี่ฮะ ครับ เขาบอกว่าเข้าไปนวดกับภรรยา2 ชั่วโมงออกมานะฮะ คือเอ๊ะทำไมเปิดประตูมันโล่ง
คือกระจกมันหายไปแล้ว
ๆนะฮะทีแรกก็คิดว่าเอ๊ะกระจกทำไมมันใสขนาดนี้ไม่ใช่
วางอยู่ข้างๆนั่นแหละค่ะ
น่าสนใจนะฮะตำรวจก็ไปหารอยนิ้วมือแฝงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องทุบแล้ว
กรีดเอา
กรีดแล้วก็วางไว้ข้างๆเลย
ค่ะ
แล้วก็เอาทรัพย์สินในรถไป
มันกรีดได้ยังไงเนาะ
น่ากลัวไหมฮะ
ค่ะ
น่ากลัวก็ต้องหวังพึ่งตำรวจ